ข้าวหลามไม่น้อยกว่า หกร้อย กระบอกที่ทำแต่ละวันมาจากชาวบ้านรอบวัดเขาพรหมชะแง้ลงแรงกันตัดไม้ไผ่เคล้าข้าวเหนียวกับเกลือและน้ำกะทิกรอกลงกระบอกให้ได้รสเค็มมันหวานกลมกล่อมรอเผาเมื่อแดดร่มลมตกแล้วเป็นเคล็ดของการคุมเปลวไฟให้เปลี่ยนตามทางลมน้อยที่สุดเพื่อให้สุกเร็วทั่วถึงกันทั้งแถวตามกรรมวิธีดั้งเดิมที่นำกระบอกฝังดินจนเต็มลานวัด โดยพระสงฆ์และชาวบ้านทำต่อกันมาหลายสิบปีด้วยความอิ่มใจว่าข้าวหลามทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นปัจจัยทำบุญต่างที่ปีนี้เผาข้าวหลามนานนับเดือนตามแรงศรัทธา
งานประจำปีทิ้งก็จะเผาทิ้งทีนี้ ปีนี้มันทางการเขาไม่ให้ไม่ไม่ให้มีงานประจำปีเลย หลวงพ่อแกออกกลอุบายแบบว่าทำยังไงจะได้เอาเงินไป มาสมทบเป็นค่าน้ำค่าไฟ เดือนต่อเดือนได้ เลยคิดเผาข้าวหลาม ชาวบ้านก็มาช่วยมาช่วยโดยความศรัทธามาช่วยก็ไม่ได้มีสินจ้างอะไรทั้งหมด
แต่ก่อน รุ่นแม่แม่เขาเผาแบบนี้แหละ พอเกี่ยวข้าวแล้ว เผาแบบนี้แหละ
พี่ทันเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
จ้ะเคยเผากับแม่
เผากันที่ไหนคะ
เผาที่ตามบ้าน
ตามบ้าน
จ้ะ
แล้วก็เอามาทำบุญ
แล้วก็เอามาคิดมาทำตามวัด
มาทำแล้วก็แจกมั่งแจกตามขันข้าวที่เราไปโปรดนะ แล้วก็คนที่มาวัด แต่ว่าบางคนเขาก็หยอดตู้ให้เรา
นี่ชาวบ้านไปเอาไม้เอาฟืนเอาอะไรมาจากไหนกัน
ไอ้พวกนี้คือว่าเขาบริจาคแบบว่าเนี่ยวันนี้ไปเอามาคือว่าวัด โพพระเขาลื้อกุฏิ ไม้ที่เขาไม่ใช้แล้วเขาก็โทรไปเอา บางบ้าน ต้นไม้ตาย เขาก็โทรไปเอาเราก็มีเครื่องเลื่อย พระก็ไปเลื่อยกันมา
เอาข้าวหลามแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพราะว่าจะต้องคอยเติมฟืนแล้วก็ดูไฟกันเรื่อยไปค่ะจนกว่ากระบอกข้าวหลามจะเปลี่ยนสีนะคะจากเขียวสดเป็นเหลือง สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะกว่าที่จะสุกค่ะซึ่งการเผาข้าวหลามแบบโบราณกลางลานวัดแบบนี้นะคะแล้วก็ทำติดต่อกันมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยก็ต้องมีแรงชาวบ้านกับพระนี่แหละค่ะที่ช่วยกันนะคะทั้งหาไม้มาทำกระบอกนะคะแล้วก็หาฟืนด้วยค่ะ
ในอดีตเมื่อสิ้นฤดูการทำนาและเก็บเกี่ยวแล้วชาวบ้านจะนำข้าวเหนียวมาหลามหรือปรุงจากไฟให้ได้กลิ่นรสตามธรรมชาติตรงกับช่วงเวลาเดือนสามที่นิยามว่าข้าวใหม่ไผ่หอมมีเยื่อเหมาะจะนำมาทำข้าวหลามเพราะหากข้ามไปถึงเดือนห้าผิวเยื่อไผ่จะเริ่มแห้ง บางแห่งมีประเพณีถวายข้าวหลามพระหรือตักบาตรข้าวหลามไม่ต่างจากงานบุญข้าวใหม่ในท้องถิ่นอื่นแต่ที่ชุมชนเมืองเพชรการเผาข้าวหลามแบบดั้งเดิมห่างหายไปเกินกว่า สามสิบ ปีหากชาวบ้านยังจดจำวิธีและฟื้นคืนมาโดยที่นาพันสามอำเภอเมืองเพชรบุรีทำลานเผาข้าวหลามขึ้นใหม่ใช้แกลบกับลำพวนหรือข้าวลีบเป็นเชื้อไฟดังที่เคยเห็นจากคนรุ่นก่อน
ร่วมกันในวงญาติพี่น้องก็มาร่วมกันทำตั้งแต่เช้าก็ลงมือแล้วก็ตอนบ่ายแล้วก็มาตั้งมาขุด เป็นร่อง นะครับขุดเป็นร่องแล้วก็เป็นร่องประมาณสักสักสองนิ้วแล้วก็เอาเอากระบอกวางแล้วก็เอาดินกลบ แล้วก็เอาเขาเรียกลำพวนแกบลำพวนที่ว่าเราไปใช้ที่ว่า เป่าออกจากข้าวออกมานะครับแล้วก็เอามาสุ่มด้านข้างทั้งสองข้างแล้วก็เอากระบอกไว้ตรงกลางก็จุดไฟ
ข้าวใหม่เนี่ยนะจะถูกนำไปบูชานะฮะ ถ้าเป็นสังคมโบราณก็จะบูชา ผีบูชาแถนบูชาแม่โพศพหรือบูชาผีบรรพบุรุษอะไรต่างๆนะครับเพราะถือว่าเป็นผลผลิตใหม่ของปี เก็บเกี่ยวมาได้แล้วก็ควรที่จะนำไปบูชาเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจในการที่จะมีข้าวกินกันต่อไปทีนี้พอมาสู่สังคมพุทธศาสนาเนี่ย รูปแบบก็เปลี่ยนจากการนำไปเซ่นสรวงเนี่ยเป็นการนำไปทำบุญกับพระนะครับดังนั้นแล้วการทำบุญด้วยข้าวใหม่เนี่ยจึง สะท้อน โลกทัศน์ของในสังคมไทยโบราณนะฮะสังคมอุษาคเนย์สืบมาจนถึงสังคมพุทธศาสนาแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในสังคมเครือญาติ
ตลอดเดือนที่ผ่านมาชุมชนในเมืองเพชรมีงานเผาข้าวหลามตามลานบ้านหมู่บ้านและวัดเป็นศูนย์รวมในรูปแบบของการสืบทอดและฟื้นฟูสะท้อนถึงชีวิตยามที่ไม้ไผ่ยังเป็นของหาง่ายต่างจากปัจจุบันที่ไผ่ป่าลดน้อยลงและไม้ไผ่มีราคาลำละไม่น้อยกว่า สามสิบบาท ซึ่งแต่ละปีที่วัดเขาพรหมชะแง้ใช้ไม้ไผ่มาทำข้าวหลามถึง สี่พัน ลำปัจจุบันได้รับจากไร่ที่แก่งกระจานเป็นของศิษย์วัดมอบมาทำบุญสืบต่องานเผาข้าวหลามทุกเดือนสามน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน